เดี๋ยวเวลา นี่บอกแล้วเป็นแม่นางข้าหลวงใหม่เนี่ย โอ้ย สวยจังเลย
ชอบปะคะ
ชอบ
5พอแล้ว
โอ้โห500เลย
50 บาท
ไม่ถูกจังวะมีเพื่อนไหม
พี่นอนฟรีด้วยไหมพี่
มีเพื่อนไหมมาหลายคน
พี่เหรอ
มาปอเพื่อนด้วย
ไม่ชอบด้วยเหรอ
ไม่ชอบ
แม่งเรื่องมากว่ะ
ไป รับแขก โต๊ะไหน
แต่คนเนี้ย
พรุ่งนี้ยังไหวอีกเหรอ
กินแล้วไม่เก็บด้วยดูดิ ไปโน่นไป
โต๊ะไหน
โต๊ะ7อ่ะ
โต๊ะเจ็ดอ๋อเฮียแชมป์
แชมป์
เฮียแชมป์จำได้
นั่งที่เดิม
โอ้โห แหมคนนี้อวบเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณครับ ไม่ต้องสะบัดมากนะเดี๋ยวโดนหน้านี่ หันหน้ามาให้พี่ดูหน่อย
พี่แชมป์เรียกหนูเหรอ
เรียกหนูเลยหันหน้ามาให้ดูหน่อย
อันนี้ยังไม่ทันอะไรพี่แชมป์จับตูดแล้วอะ พี่แชมป์นี่ถึงเนื้อถึงตัวตลอดเลย
หันหน้ามาหน่อยนะ
พี่แชมป์จะเลือกหนูไหมอะ
หน้ามาให้พี่ดูก่อน
เดี๋ยวพี่แชมป์เห็นหน้าหนูพี่แชมป์ไม่พอใจพี่แชมป์ก็ไล่หนู
ไม่ไล่หรอกหันมาเถอะ
พี่แชมป์เลือกหนูนะ
หันมาเลยนะ
พี่คิงนะ
หันหน้ามานะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอีบ้า เฮ้ย
พี่ทำเด็กทำไมอ่ะ
มันคนปะเนี่ย
พี่
มันคนปะวะ
คนค่ะ ดูไหมน่ะ ต้องเอาใบตองมาบังหน้าเลย อายแสนอายนะพี่ไปทำเขาได้ไงอ่ะ ไม่ชอบก็บอกไม่ชอบดิโอ้โหต้องลงไม้ลงมือ
เอาคนใหม่มา
พังยาซาดิสว่ะ แกซาดิสว่ะ โอ้ใครไม่มีแรงแขนเลย ใครไม่มีแรงโอ้ ไปรับแขกดิ
ใครมาเนี่ย
ฮะ
ใครมา
เฮียแชมป์อีกแล้ว
โอ้ยเฮียแชมป์หายไปนานเลยนะ
เรื่องมากเลยสามคนนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ
ธรรมชาติของเขา
อย่าไปเรียกเฮียเลยเรียกไอ้เฮีย เฮีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่เจอกันนานเลย
คนนี้ยิ้มหวานซะด้วย
ตั้งแต่ศึกมาหายไปเลยนะ
เชิญด้านในเลย
อะไรนะคะ
เชิญด้านในเลยครับ
อุ้ยนี่ไม่ถามเลยเลยเหรอ
ก็พ่อปู่รออยู่ด้านใน
คุณเชิญเข้าเลยเหรอ
เชิญเลย
เฮ้ยเขาเชิญเราเข้าแล้วอ่ะ
โอ้โหเข้าอีกแล้วอะมึงอะโชคดีได้พี่แชมป์อะ
หรือว่า
เข้าอะ
ทำลายอ่ะ
ไปเชิญเจ้าปู่รออยู่
ชอบทำลายผู้หญิงปะ
เชิญใช่ไหม เออ
พี่ขอบคุณมากค่ะไปพี่ไปรอเลยข้างในเลยค่ะพี่ เชิญเข้าข้างในเลยค่ะพี่
เอาไปข้างในเลย
เราแวงเราแวง พี่จะทำเพื่อนหนูเสีย
มากันแล้วเหรอจ๊ะ
เฮ้ย นี่ในเมืองเนี่ยเขาเลี้ยงนกด้วยเหรอ
อะไรหรอ
โอ้ยหนู หนูคนนั้นนะลูก
ขา
ไอ้คนสุดท้ายนะลูกนะ
ไม่หา
มาเมืองปู่นะลูกนะ
ทำไมคะ
ทีหลังไม่ต้องกลัวอดลูก พืชพันธุ์เมืองปู่ในสมบูรณ์ดีพร้อมด้วยธัญญาหาร
ค่ะ ค่ะ
ดูที่น่ะมันหะแท้นะลูกนะ
ทำไมคะ
พกฮอทดอกย่างกับลูกชิ้นปิ้งมากินซะด้วย
ตายแล้ว
สี ถ้าจะย่างนานไปหน่อยนะลูก
ทำไมคะ
ดำปีเลย
ปวดตาซอกแซกเลย
เฮ้ยมึงพกฮอทดอกกับลูกชิ้นปิ้งมาเหรอ
สีแกสงสัยปวดจะเห็นแล้วล่ะ
กูขอกินไม้สิ
ไม่ได้หรอกมึงก็มีอ่ะ
บ้าไม่ได้ซื้อ
มึงซื้อมา
ไม่ได้ซื้อ
หน้าเมืองไงนี่ แล้วเถียงกูเดี๋ยวที่ไปนู่น นั่งสิ
มากันทั้งสามคนเลย พูดแล้ว หนูอยากรู้จัก
ใจหามึง
คุณป้าคะคุณป้าชื่อว่าอะไรคะ
เฮ้ย หน้ากูยังไม่แก่
นี่ลูก
คุณป้าแหมมีดอกไม้ด้วย
มีตีนกาอยู่คนเดียวว่ะ
นี่บอกตรงนะ
เออ
ถ้าเป็นผู้ชายกูท้าต่อยแล้วล่ะ
อย่าทำ
ถ้าพูดกับกูขนาดเนี้ย
งาน ทำงานทำงาน
ฮะ
ทำงาน
ชื่ออะไรเหรอหนูอ่ะ
อ๋อชื่อว่า ใบเตยอาสยามค่ะ
โอ้ตามองจิกเลยว่ะ
เฮ้ยปูจิกกูใหญ่เลยอ่ะสงสัยอยากเป็นตัวกูมา
หนู แล้วแก้มหายไปไหนลูกนะ
ฮะ
หนูนี่สวยนะลูกนะชื่อใบเตย
นี่จ้า
<laughs> แล้ว <laughs> หนู
เฮ้ย
เป็นไรลูก
ทำความเคารพค่ะ
อ๋อ ใส่ดอกไม้สีม่วงอะชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ถามชื่อเสียง
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เป็นลูกครึ่งค่ะมีสองชื่อค่ะจะชื่อไหน
เป็นลูกครึ่ง
ค่ะ
อ่ะแล้วชื่อไทยเหรอจ๊ะ
ชื่อ
เป็นลูกครึ่งอะไรจ๊ะ
นี่มานั่งนี่นี่มานี่ เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันค่ะ
อ๋อชื่อไทยว่าอะไรล่ะจ๊ะ
ชื่อไทยชื่อน้ำหวานค่ะ
น้ำหวานแล้วชื่ออเมริกันล่ะ
เพรูบอยค่ะ
หวานมากเลย
บาดคอเชียว
ปู่เพคะคนสุดท้ายหลานว่าพ่อปู่ลองถามหนูเองเถิดเพคะ
หนูชื่ออะไรลูกฮะ
อย่าถีบกูนะกูเจ็บแล้ว
ชื่ออะไรลูก
หนูเป็นคนในเมืองค่ะ
คนในเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมคนในเมืองก็ชื่ออะไรลูกฮะ
ต้องชื่อในเมืองหลวงด้วย ต้องชื่อในเมืองหลวงหนูชื่อน้องดาวค่ะ
ดาว นั่นมันเมืองหลวงตรงไหนนะลูก
ดาวคะนองไงไปคะ
อยู่ในเมืองหลวง ฉะนั้นแล้วหญิงรู้จักทั้งสามคนหญิงก็จะขอแนะนำตัวหญิงบ้างหญิงเองมีนามว่าพระหลานหลวงที่ลาวันและผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือพ่อปู่มินทาจ้ะ
เมื่อรู้ความจริงนะครับเอาแล้ว
อะไรกันเนี่ย
เจ้าเป็นใคร รีบบอกข้ามา
กระหม่อมท่านสุรมังช่อ เป็นทหารเอกขององค์กษัตริย์มังสุมา ที่มาวันนี้ ต้องการเชิญตัวพระปู่มิทาพร้อมด้วยพี่ลาวันไปกับกระหม่อมท่านที่แผ่นดินม่านมาเลพระเจ้าค่ะ
เพื่ออะไร
ไปแก้ไขต่างสารฉบับที่สองนะพระเจ้า
ช้าก่อนสุรมังช่อ จริงอยู่สารตราฉบับแรกข้าเป็นคนเขียนไป บัดนี้ข้าจะรอคำตอบกลับมาและสารตราฉบับที่สองมาจากไหน
พ่อปู่ กระหม่อมฉันไม่ทราบได้แต่สารฉบับที่สองมันมีจริงๆพ่อปู่ไปกับกระหม่อมฉันเถิดพระเจ้า
ก็ได้สุรมังช่อ แต่จะมีสิ่งใดกัน ที่ค้ำชีวิตข้า และหลานข้าที่ราวันเอาไว้ได้
กระหม่อมฉันสุรมังช่อ ขอให้สัจวาจา หากสองพระองค์เลือดตกยางออกแม้เพียงวันจะกิน กระหม่อมฉันสุรมังช่อถวายหัวให้เลยพระเจ้าค่ะ
นี่คือสัจวาจาของเจ้า มังสุเร ในระหว่างที่กูไม่อยู่เมืองนี้ ขอฝากดูแลแทนไว้ด้วย อีกไม่กี่เวลากูจะกลับมา
เมืองกระหม่อมฉันก็มีน้ำต้มอ่ะ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
มาช่วยมาจากไหน กลับ
ศิลปินเรายังอยู่กันเยอะเดี๋ยวพบกับศิลปินวัยรุ่นอีกสองพระเอกครับเนี่ย
เอาไงต่อพี่ เอาไงต่อพี่
เฮ้ย ตอนนี้เข้าแผนการเราหมดทั้งสิ้น
เอาเลย
ไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้ ยังไง กูมังสุรเดชก็ต้องเป็นเจ้า
เชิญเลยพี่
จะเป็นเจ้าแล้วเอาแล้วครับทีนี้
ผม ความเคารพกูด้วย
เฮ้ยโครม
เฮ้ย ไอ้หนุ่มรูปหล่อ
อยู่เฉยเฮ้ย
บอกกูมา ว่าปู่มินทาแล้วหญิงที่ลาวันอยู่ที่ไหนกันวะ
พ่อปู่มินทา พาตัวหญิงลาวันไปม่านมาเลแล้ว
ถ้ารอยว่าปู่มินทาคงจะกลัวความตาย จึงได้พากันหนีไปยังม่านมาเลก็ดี สั่งให้ทหารจำนวนหนึ่งล้อมที่นี่เอาไว้ส่วนพวกเราตามไปจับตัวไอ้มินทาไปขึ้นเฝ้าเสด็จแม่กูให้ได้
ช้าก่อน ก่อนที่ท่านจะไป
ชมการแสดงไปเรื่อยครับน้อง
เราขออะไรท่านสักหน่อยได้ไหม
สิ่งใดกันวะ
หากแม้ว่า ท่านไปในครั้งนี้ ท่านได้เมียเราขอเมืองท่านจะได้ไหม
มึงอยากเป็นเจ้าเหรอ หัดดูเงาหัวตัวมึงเองบ้าง ว่ามึงเป็นใคร จำเอาไว้ด้วย หากแม้ว่ากูจับตัวไอ้เท่ามินทาได้เวลาใด กูจะให้เท่ามินทาได้แหละตัดสินชะตาชีวิตของมึง
โอ้ยขอบคุณจังเลย
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง เห็นหัวใจขำได้แล้วครับนี่ ขอบคุณเจ้าภาพกันอีกครั้งครับคุณไพบูลย์ครับและคุณเยาวรักษ์ครับทุกพัน